สวัสดีครับ มื้อนี้ผมกะสิพามาเบิ่งเขาขุดสระอยู่นานะครับสระที่เพิ่นกำลังขุดอยู่ตอนนี้บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังเลยนะครับผมเพิ่นมาขุดให้ฟรีครับก็ขอขอบคุณนายหน้าและก็ทีมงานรถจกของเพิ่นนะครับที่มาขุดให้มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องบัดถ้าผู้ใดอยากขุดสระครับแต่ว่างบบ่หลาย อันดับแรกผมก็ออกแบบสระว่าจะเอากว้างยาวลึกเท่าใดรูปทรงแบบใดขุดหม้องใดจั่งใดประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปติดต่อนายหน้าที่เพิ่นหาขายดินในหมู่บ้านนี่ล่ะครับ หรือว่ามีอีกหม้องหนึ่งครับ ไปติดต่อสอบถามกับคนที่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดทางใกล้ๆบ้านก็ได้เด้อครับ เพิ่นก็จะมาขุดให้เฮาฟรีครับ เงินที่ทีมงานรถขุดจะได้จะเป็นการเอาดินของเฮาไปขายครับสระของผมที่กำลังขุดอยู่ตอนนี้ก็มีความลึกอยู่สามเมตรครับ กว้างสิบเมตร ยาวสองร้อยเมตร ถ้าแม่นเฮาจ้างรถจก เขาก็จะคิดเป็นคิวครับ คิวละยี่สิบห้าบาท เฮาก็เอากว้างคูณยาวคูณลึกก็จะได้คิว เอาไปคูณยี่สิบห้าบาทก็สิประมาณแสนกว่าบาทครับ ส่วนคูสระข้างที่ผมยืนอยู่นี่ก็กว้างสิบสองเมตรครับ เฮ็ดเบิมสองชั้นเพื่อให้ปลาน้ำตื้นวางไข่หรือว่าหาอาหารได้ครับ และก็กันดินสไลด์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนคูสระอีกฝั่งทางไร่นาผมก็จะให้เพิ่นเฮ็ดเป็นคันแทนาน้อยๆพอได้กั้นน้ำครับ ระยะเวลาในการขุดก็อาจจะหลายมื้อจักหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องรอรถดัมที่ขนดินเข้าไปเทตามหมู่บ้านต่างๆ กว่าจะกลับมาขนเอาดินอีกก็ใช้เวลาโดนอยู่ครับ คือจั่งทีมงานที่เพิ่นกำลังขุดให้ผมอยู่ตอนนี้ เพิ่นก็มีรถดัมอยู่ห้าคันครับ แต่ว่าบางมื้อเพิ่นก็มาแค่สองคันครับ ลางมื้อก็สามคัน ก็เลยใช้เวลาในการขุดโดนจักหน่อยครับ ตอนนี้เพิ่นก็พากันขุดมาได้สิบมื้อแล้วครับ แต่ก็ใกล้จะแล้วแล้วล่ะครับ เหลืออีกประมาณสามสิบเมตรครับ สำหรับผู้ใดที่อยากขุดสระฟรีนะครับ ก็สามารถเอาของผมไปเป็นแนวทาง หรือว่ามีวิธีอื่นๆอีก ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามา เพื่อเป็นประโยชน์บอกต่อๆกันไปก็ได้นะครับ การขุดระหว่างให้เพิ่นเอาดินไปขายกับจ้างขุด มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่ครับ การขุดแบบของผมข้อดีก็คือฟรีครับบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยัง มีเงินเหลือเอาไปเฮ็ดแนวอื่นได้ ส่วนข้อเสียเราก็จะบ่ได้ดินไปเฮ็ดคูสระตามที่เราต้องการได้ครับ แต่ถ้าเราจ้างขุดขาดโตไปเลยก็จะดีครับเราก็จะได้มีดินไปเฮ็ดโคกปลูกนั่นปลูกนี่ตามที่เราต้องการได้ ดินก็บ่เสียไปไสแล้วก็บ่เสียเวลานำครับ เหมาะสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์ แต่ถ้าเรามีงบบ่ถึงเราก็อาจจะได้สระหน่วยบ่ใหญ่ตามที่เราวางแผนไว้ หรือว่าอาจจะบ่ได้ขุดจักเทื่อเพราะว่ารองบประมาณไปเรื่อยๆครับ กับมีอีกโครงการหนึ่งนะครับผมเป็นของกรมพัฒนาที่ดิน เพิ่นให้เราจ่ายแค่ สองพันห้าร้อย บาทสระขนาดยาว สามสิบ เมตร กว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สาม เมตร ก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้เด้อครับ อยู่กรมพัฒนาที่ดิน หรือว่าจะเป็นผู้นำชุมชนเฮาก็ได้ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนี้ได้ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ